ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Defence Thai Force วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทั้งจริงจัง ตื่นเต้นและสะเทือนอารมณ์ที่สุดของประเทศไทย นั่นก็คือ วันเกณฑ์ทหาร ของชายไทยทุกคนภายในโรงยิมที่เต็มไปด้วยแสงไฟสว่างจ้า เสียงพูดคุยเสียงหัวเราะและบางครั้งก็เสียงร้องไห้นี่คือวันที่จะตัดสินอนาคตของชายหนุ่มหลายหมื่นคนทั่วประเทศ ว่าพวกเขาจะได้กลับบ้านพร้อมกับใบดำ หรือจะต้องรับใช้ชาติพร้อมกับใบแดง ในอีก2 ปีข้างหน้า เมื่อเดินเข้าไปในโรงยิมบรรยากาศแรกที่สัมผัสได้คือความตึงเครียดผสมกับความตื่นเต้น แสงไฟนีออนสีขาวส่องสะท้อนพื้นเงาเงาทั่วห้องกลุ่มชายหนุ่มในชุดลำลองบางคนยืนยิ้มเขิน บางคนเงียบสนิทเหมือนกำลังกลั้นหายใจ ข้างๆกันมีครอบครัวยืนมองด้วยสายตาเป็นห่วง เสียงหัวใจของทุกคนเต้นพร้อมกันขณะรอฟังชื่อที่จะถูกเรียก บนโต๊ะยาวด้านหน้ามีนายทหารนั่งเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ เอกสารกองโตวางอยู่ข้างหน้าและตรงกลางมีกล่องสุ่มใบดำใบแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของวันนี้ บางคนตั้งใจอาสาเข้ารับราชการทหารล่วงหน้าเพราะอยากเลือกหน่วย หรือเห็นว่านี่คือโอกาสแต่สำหรับอีกหลายคนนี่คือการเสี่ยงโชคที่อาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เมื่อเริ่มกระบวนการเสียงเรียกชื่อดังขึ้นทีละคนบรรยากาศในโรงยิมหยุดนิ่งทันที ชายหนุ่มคนนั้นเดินขึ้นไปอย่างช้าๆจับการ์ดที่พับไว้ในกล่องแล้วค่อยๆเปิดออกถ้าเป็นใบดำ เขาจะได้กลับบ้านพร้อมรอยยิ้มและเสียงเฮจากเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นใบแดง นั่นหมายความว่าเขาจะต้องเข้ารับราชการในกองทัพบกไทยเป็นเวลา2 ปีสีหน้าเปลี่ยนในเสี้ยววินาทีบางคนยิ้มกว้างบางคนช็อกถึงกับเข่าทรุดบางคนถึงกับร้องไห้ด้วยความตกใจ เจ้าหน้าที่จึงต้องเข้ามาประคอง พร้อมพูดปลอบใจด้วยรอยยิ้ม ผลงาน 3D Render ที่เรากำลังรีวิววันนี้ถ่ายทอดช่วงเวลานี้ได้อย่างสมจริงและลึกซึ้งที่สุด ภาพจำลองภายในโรงยิมที่มีแสงไฟอบอุ่นส่องลงมาอย่างละเอียด นายทหารในเครื่องแบบสีครีมกับสีดำยืนอยู่ข้างชายหนุ่มในเสื้อยืดสีขาว หน้าตาของแต่ละคนเต็มไปด้วยอารมณ์ ทั้งตึงเครียดทั้งเป็นมิตรบรรยากาศโดยรอบมีโต๊ะเอกสารเก้าอี้และผู้เข้าร่วมยืนรออยู่ด้านหลัง ทุกอย่างดูมีชีวิตเหมือนภาพถ่ายจริง ในแง่ของประสิทธิภาพการสร้างภาพ 3D งานชิ้นนี้ถือว่ายอดเยี่ยมแสงและเงาถูกจัดวางอย่างแม่นยำจนให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริง ผิวหน้าเครื่องแบบเนื้อผ้าและเงาสะท้อนจากพื้นเงาเงาของโรงยิมถูก render อย่างละเอียด การจัดแสงแบบ cinematic ทำให้ภาพมีมิติและอารมณ์ทั้งความอบอุ่นและความตึงเครียดอยู่ในฉากเดียวกันอย่างสมดุล สิ่งที่น่าสนใจคือ 3D Render นี้ไม่ได้เพียงแค่จำลองเหตุการณ์ แต่ยังถ่ายทอด เรื่องราว ความรู้สึกของคนไทยในช่วงเวลานั้นออกมาได้อย่างลึกซึ้ง มันแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งในใจของชายหนุ่มระหว่าง อิสรภาพส่วนตัว กับ หน้าที่ต่อชาติ บางคนรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นทหาร บางคนรู้สึกกังวลว่าจะต้องห่างบ้านหรือเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ผลงานนี้จับอารมณ์เหล่านั้นได้อย่างแนบเนียนผ่านแสง เงาและสีหน้าของตัวละคร ในเชิงเทคนิคความละเอียดของแบบจำลองถือว่าสูงมาก รายละเอียดบนเครื่องแบบของนายทหาร เช่นป้ายชื่อเหรียญตราหรือแม้แต่ริ้วรอยของเสื้อผ้าล้วนถูกสร้างอย่างถูกต้องตามแบบจริง การใช้ Unreal Engine 5 ทำให้ผิวของมนุษย์ดูมีชีวิตจริง มีเงาและแสงสะท้อนที่สมจริงจนแทบแยกไม่ออกจากภาพถ่าย การเคลื่อนไหวของตัวละครก็ลื่นไหล เห็นได้ชัดว่าทีมงานใช้ระบบฟิสิกส์ขั้นสูงในการจำลองการเคลื่อนไหว เช่นการขยับมือเล็กน้อยการสั่นเบาๆตอนเปิดใบแดง จากมุมมองด้าน performance งานนี้ถือว่ามีเสถียรภาพสูงมาก แม้จะมีโมเดลหลายตัวและระบบแสงซับซ้อน แต่ก็ยังสามารถ render ได้ลื่นในระดับ 8K พร้อม Ray Tracing ที่ให้เงาและแสงสะท้อนสมจริงทุกจุด โดยเฉพาะพื้นโรงยิมที่สะท้อนภาพคนและแสงไฟอย่างพอดี และโลหะบนเข็มขัดนายทหารที่เป็นจุดเด่นของภาพ นอกจากนี้หากมีการใส่เสียงประกอบเพิ่มเช่นเสียงเรียกชื่อเสียงรองเท้าทหารกระทบพื้นเสียงฝูงชนพูดคุยเบาๆจะยิ่งทำให้ฉากนี้สมจริงและทรงพลังมากยิ่งขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้คือองค์ประกอบที่ผู้คนจดจำได้จากเหตุการณ์จริง เมื่อพูดถึงมูลค่าของผลงานลักษณะนี้ หากเป็นการสร้างฉากเคลื่อนไหวแบบ cinematic ความละเอียดสูงใน Unreal Engine 5 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 100,000 บาทขึ้นอยู่กับความซับซ้อนและระยะเวลา แต่ถ้าเป็นภาพนิ่งคุณภาพสูงแบบที่เห็นในรีวิวนี้ ราคาจะอยู่ราวๆ 5,000 ถึง 15,000 บาทต่อภาพ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับคุณภาพระดับภาพยนตร์ สิ่งที่ทำให้งานนี้โดดเด่นไม่ใช่แค่เทคนิค แต่คือความเคารพในวัฒนธรรมไทย ที่แฝงอยู่ในทุกองค์ประกอบทุกท่าทางของตัวละครสะท้อนถึงความเคารพ ความกลัวความภาคภูมิใจและความเป็นพี่เป็นน้องของคนไทยในวันเกณฑ์ทหาร การใช้แสงอบอุ่นช่วยเน้นความเป็นมิตรของเจ้าหน้าที่ ขณะที่การจัดมุมกล้องแบบกึ่งสารคดีทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ ในประเทศไทยวันเกณฑ์ทหารไม่ใช่แค่เรื่องหน้าที่ แต่มันคือพิธีกรรมทางสังคมที่มีทั้งน้ำตาและรอยยิ้ม ครอบครัวมักจะมาด้วยกันบางคนถือกล้องถ่ายวิดีโอเพื่อเก็บโมเมนต์สำคัญ บางพื้นที่ถึงกับมีบรรยากาศคล้ายงานบุญ มีอาหารเครื่องดื่มและเสียงเชียร์เมื่อมีคนได้ใบแดงจะมีทั้งเสียงปรบมือ เสียงหัวเราะและบางครั้งก็เสียงร้องไห้จากแม่ที่ทั้งภูมิใจและเป็นห่วง บรรยากาศเหล่านี้ถูกจำลองในงาน 3D Render ได้อย่างน่าทึ่ง สีสันของฉากก็มีส่วนช่วยให้เรื่องราวสมจริง โทนสีฟ้าอ่อนของผนังโรงยิมสีเหลืองนวลของไฟและสีเสื้อผ้าที่เรียบง่ายสร้างความสมดุลและทำให้ผู้ชมโฟกัสที่อารมณ์ของตัวละครมากกว่าสิ่งรอบตัว ผลลัพธ์ที่ได้คือภาพที่ให้ความรู้สึกทั้งอบอุ่นและกดดันในเวลาเดียวกัน อีกจุดหนึ่งที่ต้องชมคือองค์ประกอบศิลป์ของภาพ มุมกล้องอยู่ในระดับสายตาทำให้รู้สึกเหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์จริง ไม่ใช่แค่คนดูจากภายนอกภาพนี้จึงมีพลังในการเล่าเรื่องอย่างมาก เพราะผู้ชมจะเข้าใจทันทีว่า นี่คือช่วงเวลาที่ชี้ชะตาชีวิตของคนหนึ่งคน เมื่อเปรียบเทียบกับภาพจริงจากวันเกณฑ์ทหารของไทย งาน 3D นี้แทบจะไม่ต่างกันเลยทั้งท่าทางการจัดแถวเสื้อผ้าและการยิ้มของนายทหารที่มักจะพยายามทำให้บรรยากาศไม่ตึงเกินไป ทุกองค์ประกอบถูกถ่ายทอดด้วยความเคารพและเข้าใจวัฒนธรรมอย่างแท้จริง ถ้างานแบบนี้ถูกใช้ในเชิงการศึกษา เช่นสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับระบบเกณฑ์ทหาร หรือจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์มันจะช่วยให้คนรุ่นใหม่เข้าใจความหมายขององค์การรับใช้ชาติได้ดีขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานที่จริง นี่คือคุณค่าทางวัฒนธรรมที่เทคโนโลยีช่วยสืบสานได้อย่างน่าประทับใจ และแน่นอนว่าความนิยมของเนื้อหาประเภทนี้บนโซเชียลมีเดียก็สูงมาก เพราะมันสะท้อนความเป็นจริงที่ทุกคนเข้าใจได้ทั่วโลก ทั้งความกลัวความหวังและความไม่แน่นอนวันเกณฑ์ทหารของไทยจึงกลายเป็นหัวข้อไวรัลในทุกปี คลิปจริงบางคลิปมียอดวิวหลักล้าน เช่นเดียวกับภาพจำลองนี้ที่ถ่ายทอดความจริงในมุมที่สวยงามและเคารพที่สุด สุดท้ายงาน 3D render ฉากเกณฑ์ทหารนี้ไม่ใช่แค่ภาพสวย แต่คือการเล่าเรื่องของชีวิตจริงที่มีทั้งความกล้าและความกลัว มันสะท้อนความเป็นไทยความมีวินัยและความภาคภูมิใจของคนที่ยืนอยู่ใต้ธงชาติไทย ด้วยเทคนิคการ render ที่ยอดเยี่ยม แสงสมจริงรายละเอียดครบและการออกแบบอารมณ์ที่เข้าถึงหัวใจ นี่คือหนึ่งในผลงานที่บอกเล่าเรื่องราวของชาติไทยได้ดีที่สุดผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันคือศิลปะที่มีชีวิตที่รวมเอาความเป็นจริงวัฒนธรรมและเทคนิคภาพยนตร์ไว้ในภาพเดียว ขอบคุณที่รับชม Defence Thai Force ถ้าคุณชอบการรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่เกี่ยวกับกองทัพไทยวัฒนธรรมและเทคโนโลยีป้องกันประเทศแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า